สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชจรี บุญยวง รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอในเรื่อง เครื่องมือรวบรวมข้อมูลนะคะ คำนำนะคะ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ นี้จะทำเพื่อเพื่อประกอบการเรียนการสอนในรายวิชา การวิจัยเชิงปฏิบัติทางการศึกษา ผู้จัดทำได้สรุปเนื้อหาบทของของบทที่ ห้า เพื่อให้เข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ในจะนำเสนอในรูปแบบที่น่าสนใจและใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ สารบัญนะคะ การสังเกตนะคะ แล้วก็ หนึ่ง การสังเกตเชิงคุณภาพ หนึ่งจุดหนึ่ง กระบวนการดำเนินการสังเกตเชิงคุณภาพนะคะ สอง การสังเกตเชิงปริมาณ สาม สัมภาษณ์นะคะ สามจุดหนึ่ง ก็การสัมภาษณ์แบบไม่มีโครงสร้าง สอง สามจุดสอง ครึ่งโครงสร้างนะคะ สามจุดสาม แบบมีโครงสร้างนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่นะคะ แบบสำรวจ สี่จุดหนึ่ง นะคะ การเขียนแบบสำรวจค่ะ ห้า สิ่งประดิษฐ์และเอกสารนะคะ หก วารวารสารของวารสารครูค่ะ ค่ะ เครื่องมือ รวบรวมข้อมูลนะคะ การเลือกเครื่องมือและกลยุทธ์ในการเก็บรวบรวมข้อมูลจากลักษณะของคำถามการวิจัยของเรา มากกว่าที่จะมาจะมาจากแนวทฤษฎีนะคะ ในขณะที่คุณครูสำรวจเครื่องมือรวบรวมข้อมูลหลายประเภท ที่มีรายละเอียดในบทนี้ ให้ถามตัวเองด้วยคำถามต่อไปนี้ ฉันต้องการทราบอะไรนะคะ การสังเกตนะคะ การมองไปที่เป้าหมายโดยเฉพาะเจาะจงโดยเจตนา การสังเกต การให้ข้อมูลเชิงลึกที่มีประสิทธิภาพเกี่ยวกับชีวิตที่แท้จริงของโรงเรียนและห้องเรียนนะคะ การสังเกตช่วยให้คุณครูสามารถดูโรงเรียน ห้องเรียนหรือบุคคลที่เฉพาะเจาะจงในสภาพแวดล้อมเหล่านั้น เพื่อดูสิ่งที่คุณครูอาจจะพลาดโดยไม่รู้ตัวในพลวัตของการสอนที่มักสับสนวุ่นวายนะคะ การสังเกตเชิงคุณภาพนะคะ ระหว่างการสังเกตเชิงคุณภาพของคุณครูควรมอง ฟัง เรียนรู้ ถาม ไตร่ตรอง และบันทึกข้อสังเกตของคุณครู การสังเกตคุณภาพอาจเป็นแบบครึ่งโครงสร้างหรือไม่มีโครงสร้าง การสังเกตได้รับออกแบบเพื่อสร้างข้อมูลที่ให้ความกระจ่าง แก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้เกิดตามธรรมชาติสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนนะคะ กระบวนการดำเนินการสังเกตเชิงคุณภาพนะคะ พิจารณาว่าบทบทบาทของคุณครูจะเป็นอย่างไรในระหว่างการสังเกต คุณครูวางแผนที่จะทำการสังเกตการในระยะไกลโดยมีส่วนร่วมน้อยที่สุดกับการสังการตั้งค่าที่สังเกตได้หรือไม่ คุณครูจะเป็นส่วนร่วมผู้สังเกตการณ์อย่างเต็มที่มีการรวบรวมในบางระดับหรือระดับอื่น เมื่อคุณครูภาษาอังกฤษชั้นเรียนของคุณครูเอง ให้มองจากมุมมองของนอกอย่างมีสติ ถอนถอยออกจากกิจวัตรประจำวันในการทำงานของคุณครู และมองไปที่สภาพแวดล้อมนะคะ การสังเกตเชิงปริมาณนะคะ ในทางตรงกันข้ามกับการสังเกตเชิงคุณภาพแบบ ปลายเปิด การสังเกตแบบปลายปิดที่มีโครงสร้างจะเน้นไปที่หมวดหมู่ที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ในขณะที่สังเกตเชิงคุณภาพพฤติกรรมจะถูกบันทึกเมื่อเกิดขึ้นในการสังเกตเชิงปริมาณจะมีการระบุพฤติกรรมหรือกิจกรรมชุดใดชุดหนึ่งไว้ล่วงหน้า และมีการตรวจสอบเพื่อบันทึกพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ สัมภาษณ์นะคะ เป็นกลยุทธ์ในการรวบรวมข้อมูลที่สำคัญในการวิจัยนะคะ ปฏิบัติการของคุณครู เปิดโอกาสให้มีการสนทนาเชิงลึกและช่วยให้นักวิจัยของคุณครูสามารถถามคำถามของนักเรียน ครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนนะคะ การสัมภาษณ์แบบไม่มีโครงสร้างนะคะ การสัมภาษณ์แบบไม่มีโครงสร้าง เป็นการสนทนาแบบไม่มี ไม่เป็นทางการ แม้ว่าจะมีจุดหมายคำถามที่มีความกว้างและนำเสนอในรูปแบบง่ายๆ ผู้สัมภาษณ์ปล่อยให้การนำเสนอดำเนินไปอย่างอย่างเป็นธรรมชาติในกรอบของตนเองนะคะ การสัมภาษณ์แบบครึ่งกึ่งกึ่งโครงโครงสร้างนะคะ ขึ้นอยู่กับคำถามที่เตรียมไว้ก่อน ก่อนการสัมภาษณ์คำถามเหล่าเหล่านี้เป็นคำถามปลายเปิด ในระหว่างการสัมภาษณ์ ผู้เข้าร่วมจะได้รับเชิญในให้ร่วมสร้างการบรรยายและยกระดับและติดตามประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา แต่ไม่ได้รวมไว้เมื่อมีการวางแผนคำถามสัมภาษณ์นะคะ การสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างนะคะ ขึ้นอยู่กับคำถามที่เตรียมไว้ อย่างไรก็ตามในรูปแบบที่มีโครงสร้าง ผู้สัมภาษณ์จะกำหนดกรอบคำถามโดยใช้ถ้อยคำที่ตรงกัน ทำซ้ำลำดับของคำถาม และคำถามที่เหมือนกันกับผู้เข้าร่วมทุกคนนะคะ แบบสำรวจนะคะ เป็นวิธีรวบรวมข้อมูลที่ใช้กันทั่วไปและมีประสิทธิภาพมากที่สุด ซึ่งในการตอบสนองขนาดใหญ่อย่างรวดเร็ว สามารถใช้อย่างมีประสิทธิภาพและมีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะคะ การสำรวจเพื่อใช้ รวบรวมข้อมูลหลากหลายเกี่ยวกับความคิดเห็น การรับรู้ และทัศนคติของผู้ใช้ในการวางแผนแบบประเมินโปรแกรมนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถใช้แบบสอบถามเพื่อระบุและประเมินความต้องการนะคะ การเขียนแบบสำรวจประเภทของคำถามและทางเลือกในการตอบนะคะ โดยการให้ตัวเลือกการตอบกับในรายการที่มีโครงสร้าง คุณครูสามารถควบคุมคำตอบที่เลือกได้มากขึ้น เมื่อคุณครูกับรายการที่ผู้ตอบสามารถเขียนได้ในการตอบสนองของพวกเขานะคะ สิ่งประดิษฐ์และเอกสารนะคะ เป็นทางการและเป็นส่วนบุคคล คือเอกสารและบันทึกภาพทางกายภาพที่ช่วยให้นักวิจัยของคุณครูสร้างความเข้าใจในในฉันและบริบทของหัวข้อของพวกเขานะคะ วารสารของคุณของวารสารครูนะคะ นักวิจัยระดับคุณครูพบว่าวารสารเป็นวิธีการวิจัยที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ วารสารอาจรวมถึงเหตุการณ์สำคัญ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย สถานการณ์ เหตุการณ์ข้อมูลเชิงลึก คำถาม และความไม่แน่นอนที่ของที่คุณครูคิดเกี่ยวกับการศึกษาของคุณครูค่ะ สรุปนะคะ หนึ่ง การเลือกเครื่องมือและกลยุทธ์ในการรวบรวมข้อมูลมาจากลักษณะของคำถาม ในการวิจัยเป็นการยากที่จะแบ่งเครื่องมือและวิธีการวิจัยออกเป็นเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณเพื่อดำเนินการวิจัยการดำเนินการของคุณครูนะคะ สอง ในการพัฒนากลยุทธ์ในการรวบรวมข้อมูล นักวิจัยควรคำนึงเวลาเฉพาะสำหรับการรวบรวมข้อมูล พยายามรวบรวมข้อมูลจากหลายแห่งและปรับเปลี่ยนแผนออกแบบการวิจัยตามความจำเป็นนะคะ ขอจบการนำเสนอค่ะ